ไม่เข้า
หืม ไม่เป็นไรหรอก
ไฟมันอันนี้
ข้างหลังหรือเปล่า
ข้างหน้านะ
ใช่ไหม อ้าว ใส่เห็นบ่ เอฟซี เจ้าเห็นบ่ อันนี้แค่ข่อยเปิดกล่องมาซื่อๆ เด้อนี่
ฉันจะเอาผักอ่ะ
เอา อ่ะ ครับ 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 อ่ะ แซ่บๆ เลยล่ะ วันนี้เฮ็ดหยังให้อ้ายกินครับ คำแพง เฮ็ดหยัง
เบิ่งหมูมัน
ฮะ
เบิ่งหมูมัน
ฮะ
เบิ่งหมูนั่น
เบิ่งหมู บ่เคยเห็นบ่
ตอนบักใหญ่เลย
ไผซอยอ่ะ เฮาบ่ได้เป็นคนซอยเด้อล่ะ อันคนเฮาซอยอยู่ในตู้เย็นหมดเด้อล่ะ อันนี้เครื่องมันซอยเด้อล่ะ
ก็บ่ได้โทษว่าซอยเนี่ย
จ้า จ้า ใส่น้ำไหมวะเนี่ย น้ำนะ
ไม่ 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 ไม่
เอา มันเหลืออยู่นี่ เอา เอา
ไปเอาผักมา ไปเอาผักมา
ผัก ผัก บ่ใส่ไข่บ่
ไข่
เอานั่นไข่นั่น ใส่ผักก่อนบ่ ใส่หยังก่อนเฮ้ย เอา แม่ค้าแนวใดน้อ มาเนาะ
ก็แล้วแต่แม่ค้าจะสะดวก
เฮ็ดจะได้ก็ได้ตัว แม่นบ่ ทำไป กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็เททิ้ง โอ้โห โอ้โห น่ากิน น่าเจียมากเลยแม่ค้า
ไปเอาผักมา
ผักเลย ใส่อีกแล้ว นี่เอฟซี เจ้าเห็นปะ อ่ะ เนียงอ่ะ เอาเนียงเอา
ให้กินแล้วยังไม่เมานะ
จ้า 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 เอา บ่ใส่วุ้นเส้นบ่เฮ้ย เขาก็ใส่วุ้นเส้นก่อนบ่
เอาก็ใส่ผักก่อนแล้วก็สู
โอ้ มันหลายโพดบ่เฮ้ย กินเบิดบ่สองคน อ่ะ มีหลายกินหลายละเฮา
ไป
ครับ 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 เดี๋ยวเก็บให้ เดี๋ยวเก็บให้ เดี๋ยวป๊าป๊าเก็บให้นะน้องนะ นะ เดี๋ยวป๊าป๊าเก็บให้ โอ้โห ไหม้แล้วอ้วนเอ้ย ไฟแรงไปเปล่า กลัวไม่ต้องใส่แล้วมั้งเส้นเนี่ย กลัวแล้ว ผักหลาย ผักหลาย
เอาน้ำจิ้มมา เอาน้ำจิ้มมา
น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม สูตร สูตร สูตรบ้านโนนหีห่าว อ้าว โอ้ นี่
ข้างล่าง ข้างล่าง
เห็นแล้ว เห็นแล้ว เฮาบ่ได้มาโฆษณาน้ำจิ้มเด้อพี่น้องมื้อนี้ มือเดียวเอาปากเนี่ยเปิด เดี๋ยวหยอกก่อน
ทำไมหมูมันมีแต่วิญญาณหมู
ผักกบหมด กลัวแม่นเฮ็ดขาย เขาขายได้เป็นร้อย 300 พุ้นว่านี่ ใส่ได้บ่นี่
อย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่ง น้ำจิ้มครับ เงี้ยว
เส้นฉันยังไม่ทันได้ใส่ เดี๋ยวฉันจะมา
เออ โอ้ย เฮาเฮ็ดบ่เป็น เฮาเฮ็ดเป็น เฮาบ่ใส่โต้ดอกอีหล่า
อันเฮ็ดสุกี้แห้งยังน้ำจงลงอยู่
มื้อเช้านี่นะ ก็ตั้งใจว่าเอาไว้ซดนำแน่น่ะ โอ้ย เส้นมันอ่อนไปแล้ว มันสิบ่แข็งส่ำหยำลวดบ่เฮ้ย เส้นก็สองห่อบัดนี้ เฮ็ดใส่กะละมังเลยเฮา เลี้ยงได้อีกแปดบ้านครับ มันแม่นบ่ล่ะอ้วน น้ำใส่จักหน่อยบ่ คำแพง
บ่
เส้นมันสิบ่อ่อนเด้
เดี๋ยวมันก็อ่อน อย่ารู้ดีได้ไหม รู้ดีก็มาผัดเอาเอง
เอา เอา
เห็นไหมเนี่ย มันก็มีน้ำขลุกขลิกของมันอยู่ ใส่น้ำมันก็เป็นสุกี้ต้มก่อน
เอาก็รอมันแห้งเนาะ เอ้า กะแต่ผัดกะเพราเขายังใส่น้ำเนาะ เขาก็บ่เอิ้นต้มกะเพราติ แม่นบ่
มาผัดเอาเองมา
เอา โอ้ ย่อง เฮาต้องย่องอย่างเดียวครับ แซ่บ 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 มันเผ็ด มันแซ่บ แซ่บ บ่ถึงส่วง
หมดแล้วด้วยนี่
หมดโภชนา พุ้นครับ เพิ่นสิเฮ็ดครัว เพิ่นสั่งซิงค์ เฮ็ดซิงค์ใหม่ เรียบร้อย เบิ่ง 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 หม่องนี้ก็สิซิงค์ครับ เจาะรูใส่ลงไป ไปซื้อมา 3,190 บาทบ่ แม่นบ่เฮ้ย 3,200 ไหม ตีไปยังไง นี่อุปกรณ์ ตอนนี้ก็หกแน่ครับ ขออภัยหลายๆ FC ช่างยังเฮ็ดบ่ทันแล้วนี่ เครื่องมือเพิ่นก็ยังเฮ็ดอยู่ เป็นไดเฮา เป็นได
น้ำจิ้มมา น้ำจิ้มมา
ใส่ได้บ่เฮ้ย ใส่หน่อยใส่หลาย โอ้โจ้ย เส้นอ่อนไปเฮ้ย
อ่อนแล้ว
แม่นบ่ล่ะ บ่แม่นซ้ำหยำลวดบ่เฮา
บ่ต้องกิน
โอ้ โอ้ แซ่บ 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 ใส่เบิดเลยบ่
แล้วแต่ ชอบมาก ชอบน้อย
ถ้าใส่ทีหลังอะนะ โอ้ ไหม้ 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 เฮ้ย ไหม้ ไหม้ เอา ส้มๆ จักหน่อยเฮา หลายอยู่ดอก เนี่ย ขาดอย่างเดียวอะเฮ้ย ขาดกุ้ง ปลาหมึกเขาเหลืออยู่ตั๊วเนาะ มื้ออื่นเฮาก็ต้มอ่อมปลาหมึก ใส่ผักชีลาวว่ะ <coughs> คือสิแซ่บนะครับว่า เป็นไง FC เป็นไง น่ากินไหมครับ โอ้โห เจี๊ยะ เจี๊ยะ อื้อหือ โอ้
เป็นไง เราทำกับเธอทำ
เขาเฮ็ดมันแซ่บ ซดน้ำ ผู้เฒ่าเพิ่นว่านี่ล่ะแซ่บ เพิ่นว่าซดน้ำครับ เขาต้องย่องเอาก่อนนะ แต่เขาจะบ่เฮ็ดให้กิน มันต้องว่าแซ่บ แซ่บ ไหม้ ไหม้ พอแล้ววะเฮ้ย สุกแล้วเฮ้ย
ไม่สิเอาหยังไปไหม้แล้วนี่
สุกแล้ว
คน คนอยู่บัดนี้
คน คน นี่ก็คน นี่ก็คน ใส่ละหมา บ่แม่นคนเว้าอยู่นี่บ่
เออ นั่นน่ะมา
ปัดโธ่
ไปเอากะละมังมาเดี๋ยวนี้
โอ้ย บ่ใส่กะละมังดอก ใส่ถ้วย น่าเกลียด
ไปเอาถาดมา ไปเอาถาดมา
แบ่งกัน
ไปเอาถาดมา
เอาใส่อีกแล้ว พุ่นพุ่นอยู่ทางหลังนั่นแหม นั่นแหม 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 เออ ส่ำนี้ก็ย่างไปเอาให้อ้ายแหน่บ่ได้ติ โอ้ย อ้ายถ่ายคลิป ซอยกันทำมาหากินหน่อยล่ะ นั่นนั่น ถาดน้อยใส่แก้วอยู่ มันเปื้อนบ่คำแพง เปื้อนมันต้องเอาไปล้างอีก ก็คือบ่ใส่ถาดใหญ่เลย เอา จั่งซี้ล่ะ เอฟซีเอ้ย เว้าแฮงเว้าค่อยก็บ่ได้ เว้าแหน่ก็เครียดเป็นเครียด เว้าแหน่ก็เครียดหน้าเครียดหลัง พู้นทางนอกก็เฮ็ดซิ่งอีก เว้าแหน่ก็เครียด จักจั่งใด เอาใจยากคัก สุกี้รวมนะ บ้านเฮาบ่กินใส่ถ้วยเด้อพี่น้อง กินใส่ถาดครับ อันนี้เขาเรียกว่าสุกี้ถาดใช่ไหมอ้วน เพราะว่าวังเว้นกินกะเพราถาดไปแล้วนะ แซ่บแซ่บพี่น้อง
อะไรกะเพราถาด ถาดขี้เมา
เออ แซ่บแซ่บครับ ถาดหนึ่งบ่เหลือเลย เพราะมันได้หน่อยนะ บ่ฮอดแต่บ่อิ่ม ยั่วๆ เอฟซีหน่อยจ้า
คลิปนี้ไว้ลงตอนเที่ยงคืน
บ่ลงให้ผู้ใดเบิ่ง
อ้าว เอฟซีสิได้อยากนอน
โอ้ย กูสิกลับมาเบิ่งคลิปเจ้าของ กูสิอยากเอาให้เอฟซีเบิ่ง มีเครื่องในพร้อมเบิ่ง มีไส้พร้อม มีไข่ มี โอ้ สารพัดสารเพครับ บ่อยากพากย์
เอาไป เอามุด
เอา บ่เอาซ้อนให้เฮา เฮาสิกินทันหมู่ติ เฮาใส่ตะเกียบบ่เป็นอยู่ บ่แม่นลูกเจ๊กเด้นี่ เอา พี่น้อง ได้ไปกินกันนะ สิบ่ทันหมู่ครับ
นี่
อะไร โอ้โห ไม่อยากจะพูดถึง
คนจะของก็กินกันแบบนี้
นี่แหละครับ คนสิจ่อยครับ เอา สำบายดีพี่น้อง บ๊ายบายครับ จุ๊บจุ๊บ